ทริปอิตาลีนะคะวันนี้ วันนี้มาอิตาลีแล้วค่ะ
I said, where are you going? I have to get off. Yeah, no, he said. <laughs> So this is Mauro. Yeah, you have to really pull his ears. No, he's a good driver. You won't learn any.
สวัสดีนะคะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงเอ่อ Lake Garda นะคะ ของอิตาลี เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่ง รีสอร์ทอิตาลีเป็นอย่างไรบ้าง เราจะให้ชมบรรยากาศในบริเวณของโรงแรมนะคะ ตอนนี้ลี่กำลังนั่งอยู่ตรงอ่าบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ที่นี่ที่พักไม่แพงนะคะ modern ด้วยนะคะ อาหารก็โอเคเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่คนไทยจะมีน้อยค่ะ เพราะมันเป็นทะเลสาบที่ส่วนใหญ่ต่างชาติจะมาพักกันเยอะ จะเป็นคนต่างชาติมากกว่าที่นิยม ส่วนคนไทยก็จะไปที่ Lake Como กันนะคะ นี่ค่ะ ให้ผู้ชมได้ชมกัน พบกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้วันที่สองค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ร้านอาหารในโรงแรมค่ะ เป็นปลานะคะ อันนั้นจะเป็นหมูค่ะ เป็นอาหารของอิตาเลียนเขาค่ะ มื้อนี้อยู่ประมาณห้าสิบยูโร มีประมาณสามอย่าง ขนมหวานต่างหากอีกภายในโรงแรมนะคะ ยามค่ำคืนค่ะ หลังจากเราดินเนอร์กัน Yes, we we done dinner and then walk around. This time is nine o'clock. สวัสดีค่ะ กำลังจะนั่งรถเมล์ไปห้างกันนะคะ ในอิตาลีนะคะ วันนี้ อันนี้คุณสามีนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ shopping center เหมือนเกาะเกาะหนึ่งเลย ต้องนั่งรถต่อขึ้นมา ยี่สิบ นาทีนะคะเนี่ย เพื่อจะมาหาซิมการ์ด โอ้โห โอ้โห ใกล้ๆโรงแรมไม่มีขายเลยช็อปร้านโทรศัพท์ เดี๋ยวจะเข้าไปชมข้างในกันต่อ ร้านไอศครีมนะคะ กำลังจะสั่งไอศครีมกัน
Wow, so much choice. <laughs> Looks so good. Which one you want? Hey. Ah, Crema Catalina.
Yes, อิตาลีสำเนียงนะคะ หนึ่งโคนประมาณ สองจุดสี่ ยูโร เกือบร้อยบาท หนึ่งต่อหนึ่งโคนค่ะ
Graham. Graham.
สวยมากเลยเห็นไหมคะ น้ำใสมากเลยนะคะเนี่ย สวัสดีนะคะ เช้าวันที่สามนะคะ วันนี้เรา อ่า จะเดินไปชม museum นะคะ ห่างจากโรงแรมประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เราก็จะ อ่า ได้พบบรรยากาศก่อนถึง museum ก็จะเห็นทะเลสาบนะคะ อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยค่ะ อืม ที่นี่คนอิตาลีภาษาอังกฤษเขาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้นะคะ แต่เป็นบางคนเท่านั้น ส่วนคุณโกเดนนั้นเขาได้ภาษาเยอรมันเล็กน้อยกับอิตาลีนิดหน่อย เพราะเขาเรียนตั้งแต่เด็กๆ โอ้ um, yes beautiful เช้าอยู่นะคะ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงครึ่ง เมื่อวานนี้คนเยอะมากเลยวันอาทิตย์ ช่วงบ่ายนะคะ เรารอรถเมล์ค่ะ ประมาณบ่ายโมง จะมีบัสมาจอด เพื่อนำเราไปที่ห้างนะคะ อืม ก่อนจะถึง museum แวะมาชมตรงนี้ก่อน ว้าว ดีมากเลย จะสังเกตนะคะว่ายุโรปนี่จะมีพวกเป็ดแล้วก็ห่าน ทุกที่เลย เอกลักษณ์ของยุโรปเขานะคะ อังกฤษจะเยอะเลยค่ะ ที่นี่อิตาลีก็มีเหมือนกัน อืมห่านกำลังมุ่งหน้ามาทางเราแล้วนะคะ สวยมากเลยเนี่ย สวัสดีนะคะ อีกรอบหนึ่งถึงเวนิสแล้วค่ะ นี่นะคะด้านข้าง
Siamo in arrivo in orario a
ของตึกที่จะเป็นมนต์เสน่ห์ของที่นี่
Venezia Santa Lucia. Termine corsa del treno. Vi raccomandiamo prudenza nella discesa dal treno.
We are now arriving on time in
Venezia Santa Lucia.
เวเนเซีย
Final destination of this journey. We advise you.
มาถึง canal แล้วนะคะ เวนิส สวยมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวเกินไป แฟนบอกว่าถ้ามา summer นี่คนจะเยอะมากเบียดกันน่าดู เรามาเวลานี้กำลังดีเลยค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะที่อิตาลีเรากำลังเดินทางกลับอังกฤษนะคะ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่เราถ่ายทำมาให้ดูให้มาให้ชมกันนั้น ก็หวังว่าขอให้พี่น้องรับชมแล้วเกิดความประทับใจมีอะไรอยากถามคอมเมนต์มาได้นะคะที่ใต้คลิป แล้วก็จะมีที่เที่ยวไหนติดตามลี่ครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ